โอ้
ติดในสระเอ
ไอ้ที่โอ้ย โอ
อ้ ปลาอย่างหือ
ปลาสร้อย โอ้โหก็เรียกว่า ย่านงู อีกมาเหียงปลานิลนะ
เนี่ยขี้กระเดียนนะปลานิลนะ บ่
อืมอืมเนี่ยเข้าพอดี เนี่ยเข้าไปทีนี้
ขี้กระเดียน
ได้แต่ทีแรกทุกคน แต่มาฮอดว่านอกนั้นมีแต่มันดึง
กินเนี่ยซื่อๆนี่
ดึงแต่ดึงเบ็ดลงไปในน้ำผมเว้ย นึกว่าที่โบได้ก็ไม่ต้อยเอา ปลาสร้อยนะ ใช้ได้นะ
กินแล้วมันก็แซกด้วย
ไอ้อย่างก็ยาย โอ้ก็ตัวใหญ่นะคะมันกินนะ
โอ้มันก็บื้นนี่ไปแล้วเนาะ
บืนปลาเข่ง
ไปคิงนะ ย่างเป็นคนนี่แหละ <laughs> ดึบเดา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 ไปนะ
ไปไวที่ตาย
อันน่ะ เอาสงสันอยู่น้ำห้วยมันสิขึ้นติเนาะ น้ำฝนตกนี่ ฝนตกแห้งๆนี่มันขึ้นกว่า
อืม จะให้ บลึกมันก็ขึ้นไป
อันน่ะ
จะแม่สุนันขึ้นไปหอดบ้านของคน
อืม
เห็นถนน
ป่ามันเป็นป่าธรรมชาติเนาะ
ปลาดุกปลาดิบแล้วมันเนี่ยขึ้นไปเนี่ย
อันน่ะ จะบื้นไปของมันตามประสามันแล้วเนาะ
ปลาดุกปลาข้อไปได้เบิดเนี่ย
อันน่ะ
บืนไปได้เนี่ย
เอามีอยู่ปีหนึงที่ไอ้อยู่ไอ้ ห้องแซงนะ ปลาคอบื้นเข้าไปในบ้านฝรั่งพวก
นั่นแหละมันไป
เห็นเป็นโอ้โตสำคัญเนาะบักใหญ่เด้อ
อืม
บ้านฝรั่งอันหลังเดียวอยู่นะ อยู่ห้องแซงนะ
อืม ไป
อืมคักวะ โอ้กันกันมันตายไม่ไหมก็เอาเฮ็ดกินรถนะ คือตายโดนอ่ะถ้า ตักเด็ดอ่ะ โอ้ตบใหญ่เว้ย
นั่งจุกนั่งเจ้าเที่ยวว่า สะตูก็มีว่ายากก็ไปติดเปียงก็ยังว่ากูบ่ยากกูมัน
อยากกินปลาธรรมชาติเลยที
อืม
เอ๊ะปลาธรรมชาติกับปลาเลี้ยงนี่มันคนละอย่างกันลิ
อืม
รสชาติอ่ะ
กูบ่อยากกินกูอยากติดก็ว่าจังซี้
อันอยู่น้ำก้อนี่หมูมงหมูหั่นลงมาติดกันเต็มนะอยู่ไอ้น้ำก้อ
อืม
เพราะว่าปลา ธรรมชาติมันเซฟ เพราะว่า
ปู
เอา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 โอ้ยไปจ้อย
อืม
สลัดเงี้ยเอ้ยสลัดเงี้ยบ่เบิดแล้วติ บ่เบิด มันสลัดสลัดเงี้ยให้เงี้ยมันหลุดนะ
อืม มันสิดึงลงมันก็บ่ดึง
อืม อืม เอาดิเอาจากเทียดิ ลองมึงดิ อืม มึงดิปลาหยัง
มันบ่ดึงจ้องลงมูบลงฮะ ตอดกินหญ้านะ บ่ได้ไปเบื้องใต้เขาว่ามันกินดีก็
อืม เอาปลาจกตัวใหญ่ๆเอา อืม
ขาคุณนะตัวใหญ่ <laughs> ดึงขึ้นบ่ไหวแล้วลากเอา
ซาเอาที่
อืม ค่ะยายอยื่นหนองบุก
โอ้
กินเนี่ยแล้ววะ มันบ่กินเห็นนะ
อืมเป็นปลาอย่างแท้
ปลาตะเพียนน้อยมันตัวใหญ่มันหลัก
ๆอืม
ตัวใหญ่นี่ที่โมบลง ได้ดึงรูดนะ
ปากมันใหญ่เด้ตัวใหญ่
อืม
นี่ปูเหรอวะฮะ
บัก
บักห้อยบักห้อยยังเอา
เพียกบักหอย
โอ้
ก็ เพียกหอยตาย หอยสลี่สเลิกก็กินก็ กินเบ็ดเลย
กุ้งเด้
กุ้งก็กิน
เห็นบ่ <laughs> กุ้งใหญ่ โตเก็บทอดนิ้วก้อยนี่กว่า
สมทานเนาะตัวใหญ่
เห็นบ่
กุ้ง
กุ้งไหลจังเดี๋ยวสมประทานนะ
เออ เขาซ่อนกัน โอ้เขาได้
ในผู้ละโลสองโล
ไปขาย
เฮ้ยยายมื้อใดป้ากินนี่คือบ่ได้ยินเสียงเนาะ ได้ยินบ่
เอ้อีน้อยก็คักจัง เมื่อใดก็ได้ยินแต่เสียงอีน้อยนั่นล่ะ
งูซ่านี่เขากินกันกันเด้อเนี่ย
กินฮอดไก่
บ่คนเนี่ยกินงู
โอ้ผู้ใดสิกิน
เอาทางประเทศอื่นเขากินก็ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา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 ย
โอ้ย โอ้ย ได้ตะไคร้มัน
โอ้ยเบ็ดเก็บ <laughs>
มันซากเบ็ดกูลงล่างกว่า
ได้บ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ยบ่ยังแล้ว
โอ้ยเนาะ
คันเฮาบ่เบิ่งมันถึงสนะ คันเฮาเบิ่งแล้วมันบ่
เอาเอาใหญ่อันนี้เอ่ออันนี้ล้นอีกละ
โอ้ลูกอีห่าเอ้ย ป่าใหญ่นี่นะ
โอ้ดึงอ่ะเนาะ
โอ้ยกูก็ว่ามึงบ่รีบ
เสียกมัดไว้ฮะน่ะ มัดติดแขนไว้
<laughs> มันก็เล่นเวทเพิงสินะ
เสียกมัดติดแขนไว้ ติดแขนติดต่อติดหันไว้
คันเฮาเบิ่งมันบ่ใช่ลีบ
เล่นทีเผลอปันมันรู้เลยนะ
อืม ไปหน่วยบักไง โลเออหกขีด
ได้ไปยังล่ะ
ปลาตะเพียนนะ
ได้ไปตะเพียน
อืม
เครื่องโลหกขีด
อืม
โอ้
บ่หกขีด
หก โอ้ หกขีด
บ่แม่นโลหกขีด
หกขีด
อืม โอ้โลหกขีดนี่มันก็ขึ้นบ่ไหวหรอก
หก มันไปอีสกแล้ววะ
อืม เฮ้ย อยู่ไหน บ่ บ่หกในลาวเครื่องนี่ละวะ
ฟู
บ่หญ้าเขียว
เหยื่อน้องไม้เหรอดิ
ยามเฮาเสียบเบ็ดนึงเด้อ
เนี่ยระวังอันนี้เนี่ย <laughs> ลากคันลงไปกลาง น้ำมันซะว่า
ดึงดีๆไปหยังอีล่าเอ้ย เดี๋ยวมันหล่นซากหล่นดึงกันเลย
เอาหอมกินกันจังเนาะช่วงนี้
อืม ไปเฮ็ดหยังลำบ่มีงานกันนะ บ่ได้เฮ็ดหอมก็แล้วแนว
ขาดรายได้เลยบ่
อืม มีงานทำกันแล้ว เฮ็ดนาแล้วก็แล้วหั่นน่ะ
อืม